ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นของบัตรนะ ของบัตรเขาก็ ตัวตรงนี้ก็จะเป็นลายซีสีครีมนะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้เขาจะเป็น สีชมพูนะคะ เป็นสีชมพูนะ นี่นะคะ คือสายเขาสามารถถอดออกได้นะ ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนสายได้นะคะ ถ้าไม่ชอบสายเส้นนี้นะ ตัวนี้เขาจะมีช่องใส่บัตรฝั่งนี้ให้สองช่องนะคะ แล้วก็ด้านหน้าที่เป็นช่องใส่บัตรแบบมีรูปนะคะ สามารถใส่บัตรได้จากตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวนุ่นสับเอ้ยเดี๋ยวนุ่นคล้องให้ดูนะคะ นี่นะคะคล้องแล้วก็ประมาณนี้นะ อ่ะ นี่นะคะคล้องแล้ว แล้วก็รุ่นนี้นะคะเขาสามารถพลิกบัตรได้เลยนะคะ ตัวตัวอะไรนะ ตรงนี้นะคะเขาเป็นแบบหมุนไปหมุนมาได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องถอดออกมาพลิกนะ นี่นะคะ ก็ใบนี้เออไม่ใช่ใบนี้เอ่อของคอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็ส่วนขนาดของเขาเดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ขนาดของเขาความสูงเขาประมาณสี่นิ้วนะคะ โดยประมาณนะสี่นิ้ว แล้วก็ ความกว้างเขานะคะ ประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับตัวนี้นะ นี่นะคะ